เซ็นแบบสดปะหนูไม่รู้อะ น่าจะนะ น่าจะนะทุกคน หนูไม่แน่ใจแต่ว่าน่าจะ ไม่รู้อะ ทุกคนว่ามันเป็นลายเซ็นสดหรือเปล่าหรือว่าเป็นปริ้นอะหนูไม่รู้แต่ว่าหนูขอเก็บก่อนหนูกลัวทำเป็นรอย จริงเหรอ จริงเหรอ พี่คนไหนซื้อให้มาเก็บตังค์ด้วยจริงหนูจ่ายได้นะมาเก็บเงินที่หนูได้แต่ว่าอุ๊ย อันนี้มันเลอะมาอยู่แล้วหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ฝุ่น จริงเหรอแป๊บนึงหนูจะเอาไปใส่กรอบถ้ามันเป็นลายเซ็นสดอันนี้พูดจริง โอ๊ยเป็นหวัด เฮ้ยจริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ยทุกคนอย่าหลอกหนูนะ ทุกคนอย่าหลอกหนูนะจริงปะเนี่ย หนูจะร้องไห้เดี๋ยวก่อน หนูต้องเก็บไว้ให้ไกลไกลแมวเลยอันเนี้ย อันนี้เป็นแผ่นเดี๋ยวหนูจะใช้เดี๋ยวหนูจะลองเปิด Alter Ego นะคะ Side A Rockstar Elastic Girl Thunder New Woman Fuck Up the World Rapunzel Moonlight for Moonlit for When I'm with Bad Girl Lifestyle Chill Dream ขอบคุณค่ะ หนูไม่กล้าแกะแต่หนูอยากฟังอ่ะ ทุกคน พี่ไนท์มาเหรอพี่ไนท์ดูนี่ ดูนี่ พี่หนูไม่ไหวหรอกนะอย่างเงี้ย ชอบเพลงไหนในบ้าง ชอบทุกเพลงแต่ว่าตอนนี้กำลังช็อกอยู่ คือตอนนี้ก็หนูอยากฟังอะ แต่ว่าหนูไม่อยากแกะ มันยังไม่หมดเท่านี้นะคะทุกคน ยังไม่หมดเท่านี้ ใครเป็นคนซื้อให้หนูแสดงตัวมา หนูไม่อยากแกะแต่ว่าหนูอยากได้ข้างในอ่ะ ทำไงดีอ่ะ คือหนูไม่รู้อะ แป๊บนึงนะทุกคน แป๊บ โอ๊ยเป็นหวัดก็เป็นหวัด เกินไปปะ โอ้ย มันแกะยังไงให้มันแบบ แป๊บนึงนะ โอ้ยหนูไม่กล้าทำแรงอ่ะโอ้โอ้โอ้ได้ละได้ละ ทุกคน โอ้ย จะเป็นลม เฮ้ยมันแกะไงเนี่ยอ๋อได้แล้วได้แล้ว ขอยืม <laughs> น่าเกลียดมาก เอาลายเซ็นพิมพ์มาพิกซี่ก่อนได้ปะ เดี๋ยวเซ็นให้ <gasps> ทุกคนมัน แป๊บนึงนะ แป๊บนึงเลย แป๊บนึงเลย มีอีกหนึ่งอัน อันนี้คือ สดอีกปะ แป๊บนึงหนูช็อก เดี๋ยวมันแกะยังไง โอ้ยหนูจะเป็นลม ทุกคนแป๊บนึงนะคะ เราต้องทำด้วยความเบามือ อึ๊บ อันนี้น่าจะเป็นถ่ายเอกสารนะ แป๊บนึง หนูดูไม่ออกอะ แต่ว่ามันเงาอะแบบหมายถึงว่า มัน <gasps> แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงตอนแรก หนูเข้าใจว่าเป็นบง มันเป็นเสื้อหนูจะร้องไห้ คือกระดาษกับ texture ตรงเนี้ยมันแยกกันอะเนี่ยเห็นปะเห็นปะ อันนี้คือสดปะ แป๊บนึง ทุกคน หนูไม่รู้ โอ้ยสภาพหนูตอนนี้หม่อมมากเลย <laughs> ทุกคนเห็นปะว่ามันไม่ใช่เนื้อเดียวกันเห็นปะเห็นปะ แป๊บนึงนะทีละอย่างนะตอนนี้กำลัง อึ้งอยู่ มีอัลบั้มมีซีดีนะคะ โอ้ย สวยมากอ่ะ อันนี้ masterpiece ไม่คือฟังนะคือตอนแรกที่เห็นกล่องอันเนี้ย เข้าใจว่าเป็นบงก็กรี๊ดอยู่กับพิกซี่ว่าแบบเฮ้ยได้บงแต่ว่าไม่ใช่ มันคืออะไร สิ่งนี้คืออะไรคือตอนแรกหนูเข้าใจว่าเป็น ทุกคน อันนี้มาละเฮ้ยหนูไม่ไหวหนูจะร้องไห้ ใครทำกับหนูอย่างนี้อ่ะ แป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึงทุกคน สิ่งนี้คือแบบเขาขายในคอนหรือว่า อะไรอ่ะ มีใคร รู้บ้างคะแป๊บนึง อันนี้คือเขาขายในคอนหรือว่า เสื้อตัวนี้มีขายที่ไหนคะ เพราะหนูไม่เคย เห็นน่ะ หนูไม่เคยเห็นน่ะ ในเว็บเหรอคะ หนูใส่เลย โอ๊ย หนูอยากอาบน้ำก่อนใส่อะแต่ว่าใส่เลยแล้วกัน แป๊บนึง ทุกคน ฟังนะ ชีวิตเนี้ย ไม่เอาอะไรแล้ว กางเกงสั้นโทษครับ ทุกคนมันคืออะไรคะบอกหนูหน่อยได้ไหมหนูจะเป็นลมแล้วตอนเนี้ย What is it in the world? Tell me. What is it? โอ๊ยท้องหนูร้องได้ยินปะ แป๊บนึงเอาเก้าอี้ออกก่อน หนูไม่รู้จะพูดอะไรตอนเนี้ย <coughs> อันนี้จากคนนอกแต่ตามพวกของไฮอะอันนี้เหมือน มีคนใจดีจัดให้หรือเปล่ามีลายเซ็นอาจจะเป็น box set ที่ทำออกมาจำนวนจำกัดหรือเปล่า ไม่รู้อะไรเลยค่ะ คือ หนูกำลังจะเป็นลมตอนเนี้ย ทุกคนคะดูข้างหลัง ทุกคนดูข้างหลัง แป๊บนึง จะเป็นลม โอ๊ย หวัดก็เป็น ไม่คือตอนแรกหนูเข้าใจว่าเป็นบงจริงๆ แล้วก็มีอันเนี้ย แป๊บนึงนะคือในกล่องใช่ปะ มันพับมาทุกคนแล้วก็ มีซีดี แบบนี้ ข้างใน แล้วก็มีเสื้ออยู่ข้างบน แล้วก็มีอันนี้ ที่มีลายเซ็น แล้วก็ แป๊บนึงนะ แล้วก็มีอันนี้ ที่มีลายเซ็น again โอเคอย่าเพิ่งขอร้อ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 งแกอย่าเพิ่งเอาไปก่อนขอร้องขอร้องไปทางอื่นโอเค โอเคขอร้อง เป็น Alter Ego Design Box Set หน้าหนูไม่ได้ซีดค่ะหนูแค่ไม่ได้ทาลิป แล้วก็มี อันนี้ เสื้อนี้ออกแบบมาสำหรับอัลบั้มแรกของพี่ลิซ่าเลยครับ คือหนูชอบเขามากแต่ว่าหนูอะไม่เคยซื้อเหมือนเขาได้เพราะว่ากดไม่ทันใช่ปะ Where you from อ่ะ Where you from? Tell me please. I wanna know อ่ะ คือแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง อ่ะแยกนี่ก่อน ไปถามมาแล้วลายเซ็นเป็นของจริงนะคะเซ็นสดค่ะ <gasps> หนูไม่รู้ว่าหนูจะอึ้งอะไรก่อนตอนเนี้ยแป๊บนึง คือสมมตินี้เป็น box set ทรายสด เฮ้ย ไม่ตลกนะคะอันเนี้ย เพราะว่ามีสิ่งนี้ ในกล่องและมีเสื้อและมีสิ่งนี้อ่ะเดี๋ยวเก็บดีๆก่อน เฮ้ยหนูเก็บถูกปะเนี่ยเมื่อกี้มันมาอย่างนี้ใช่ปะทำไมมันใส่ไม่พอดีอ่ะอ๋อด้านนี้ เฮ้ยใช่เหรออ๋อหรืออันนี้อยู่นอกสุดไม่อันนี้อยู่ข้างในนี่อ้าวทำไมมันใส่ไม่ได้อะ ทุกคนเมื่อกี้หนูเอาออกมายังไงอะ ทุกคนเมื่อกี้หนูเอาออกมายังไงอะ หรือมันต้องยัดลงไปเหรอ really แต่ ว้าย Help มันเก็บยังไง like this really ใช่เหรอเมื่อกี้หนูใส่อย่างนี้เหรอ ทุกคนช่วยหนูด้วยหนูเก็บไม่ได้ มีขนแมว อันนี้เอามาใส่ไว้ในกล่อง โอเคอย่างนี้ใช่ไหม เฮ้ยมันไม่พอดีอ่ะ What's going on อ่ะ อ๋อสดจัง <laughs> โอ้หนูขอโทษค่ะทุกคน หนูขอโทษ สติหนูไม่อยู่แล้วอ๋อเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว โอ้โอ้โอ้ I get สนิตะแป๊บนึง มือหนูสั่น like this okay it's gonna perfect but ขอขยับเบาๆ กลัว เฮ้ย โอเค ได้ละอ้าว แล้วลืมใส่อันนั้นแป๊บนึง โอ้ยพิมมา ตั้งสติหน่อย แค่ลายเซ็นเซ็นสด2ชิ้น อ๋อ แต่ลายเซ็นเซ็นสด2ชิ้น แป๊บนึงหนูขออ่านก่อนนะคะ ทุกคนหนูขอโทษแป๊บนึงหนูกำลังสติแตก สติหนู หนูกำลังสติแตกค่ะทุกคนหนูขอโทษ โอเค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  I got it I got it ตอนนี้ไม่มีขายแล้วเหรอคะ ขอบคุณนะคะ หนูไม่รู้ว่าใครเป็นคนเอามาให้แต่ว่า หนูจะรักษามันอย่างดี แต่ถ้าเสื้อตัวนี้หนูอาจจะใส่บ่อยนิดนึง มันอาจจะเน่าเร็ว แต่ว่าหนูจะใส่ให้คุ้มค่าที่สุดเท่าที่หนูจะใส่ได้มันเป็นอย่างซี่ แล้วก็มีตังอันนี้ตังใน แล้วก็มีอันเนี้ย แป๊บนึง หนูขอเก็บอันนี้ก่อน คือหนูจะเก็บ โอ้ยพิมมา สติหนูไม่ได้ค่อยอยู่ละตอนเนี้ย มันจะเป็นลม อ่ะ หนูจะเก็บลายเซ็นไว้ด้วยกัน2อัน หนูจะเอาเดี๋ยวหนูจะเอาไปใส่กรอบดีกว่า อันใหญ่ฮึบฮึ ทุกคนคะ ร่วมเป็นสักขีพยานด้วยกันว่า วันนี้หนูได้ Alter Ego มาครอบครองแล้วมีเสื้อด้วยแล้วก็มีลายเซ็น2อัน โอ้ยหนูท้องร้องอีกแล้ว แป๊บนึงนะหนูกลัวมันเลอะอะ อย่างไรนี่ สี คือมันมาอย่างนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวหนูให้ดู มันมาอย่างนี้ อึ๊บ อึ๊บ มันมีถุงมาด้วยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย อันนี้มาอวดหรือเปล่าคะ มาอวดเลยค่ะอันนี้เพราะว่า หนูไม่รู้ว่ามันคืออะไรก่อนที่หนูจะแกะอ่ะหนูรู้ว่ามีแผ่นเสียงแน่ๆแล้ว1อัน แล้วหนูไม่รู้ด้วยว่าอันนั้นคือลายเซ็นสดแล้วตอนนี้หนูก็ได้ลายเซ็นสด2อัน แล้วก็ได้เสื้อด้วยอ่ะ คือแป๊บนึง คือตอนแรกนึกว่าเป็นบง จะมาแกะบงอะไรอย่างนี้ ซื้อถ่านมาแล้วด้วย ของพี่เองครับจริงเหรอคะขอบคุณค่ะ หนูขอบคุณค่ะหนูอุ๊ยหนู สมองแบงค์ไปเลยค่ะหนูช็อกอยู่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่มีนใช่ไหม ชอบมากค่ะ นี่หนูมาไลฟ์เพราะว่าหนูตื่นเต้นมาก หนูจะใส่บ่อยๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ หนูอึ้งอะตอนเนี้ย มันทุกอย่างมันประเดประดัง <laughs> ทุกอย่างมัน มากมายไปหมดเลยค่ะ คือตอนแรกหนูคิดว่ามันเป็นบงแล้วหนูก็จะมาแกะให้ทุกคนดู แต่ทีเนี้ย แกะ เอามาเป็นลายเซ็นสดหนึ่งละ ช็อกไปแล้ว แล้วก็ แกะกล่องใหญ่เป็นเสื้อ ชีวิตนี้หนูไม่เอาอะไรแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมากค่ะ เดี๋ยวหนูจะออกไปข้างนอกพอดีหนูจะใส่ออกไปเลย เรามาเปิดไลฟ์แบบสติหลุดไปเลย เราสติหลุดจริงค่ะ ตอนนี้หนูก็ยังไม่กลับมา อันนี้พี่ไนท์ยังดูอยู่เหรอ พี่ไนท์ โอ๊ย หนูไม่อยากเอาอะไรแล้วชีวิตเนี่ย พี่มากินอะไรหรือยังคะยังไม่ได้กินเลยค่ะ ตอนนี้อิ่มละ ระวังพี่นายไปถ่ายเอกสาร พี่นายไม่มีทางได้เอาไปถ่ายหรอก หนูไม่ให้ spoil เพลงใหม่หน่อยยังไม่มีเพลงใหม่เลย โอ้ยวันนี้มันช่าง มีความสุขเหลือเกิน ตอนนี้หนูกำลังอิ่มความสุขอยู่ค่ะทุกคน เชื่อแล้วตื่นเต้นหัวฟูหมดแล้ว ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ ดูนี่นะคะ ดูนี่ โอ้ยหนูเป็นหวัดค่ะ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นคะทุกคน หนูไม่รู้ตัวว่าหนูทำอะไรลงไป ตอนนี้หนูกำลัง เหม่อ ตอนนี้ยังโดนพี่ลิซ่าโอบกอดอยู่ มี <coughs> ในแบล็คพิงก็เป็นเมนพี่ลิซ่าค่ะ สบายใจ พี่มาหลุดเซิร์ฟไปแล้ว พิมมาเป็นเมนพี่ลิซ่าค่ะ ดู MV Jump แล้วค่ะ ดูเมื่อเช้า หนูหลับได้เลยตอนเนี้ย อยู่ดีๆก็ง่วงนอน <sighs> เหมือนคนเน็ตหลุด จบการรายงานแล้วค่ะวันนี้ เดี๋ยวหนูจะไปละ มีความสุขอะ ดูสิ วันนี้เกินตันก็หลุดนะอย่าแซวรู้ป่ะว่าหนูอะมีปัญหากับท่อนนั้นมาประมาณ3งานละหนูสับสนซ้ายขวาว่าไหนเริ่มก่อน3รอบแล้วที่ทำผิด อูลาลาลาเดี๋ยวหนูจะไป ลองแผ่นเสียงแล้วเดี๋ยวหนูถ่ายให้ดู ขอทำใจก่อนยังไม่กล้าแกะ ไปแล้วค่ะทุกคน วันนี้มา อวด ของใหม่ จุ๊บจุ๊บ บายบาย เจอกันนะคะทุกคนวันนี้ ใครมาดูที่งานก็ขอบคุณที่มาหากันนะคะ ไว้เจอกัน จุ๊บจุ๊บ บายบาย